สวัสดีนะ เดี๋ยวเราจะมา ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิด วันนี้เราจะมาปล่อยสกุชชี่กันนะ แล้วก็จะมาปล่อย เราจะมาปล่อย เดี๋ยว เราจะมาปล่อยหนึ่ง ต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราต้องปล่อยหกชิ้นนะ ชิ้นแรกเลยนะก็จะเป็นหมีพูห์สองชิ้นนะ จะมีสีแดงแต่มีคนซื้อไปแล้วอยู่ข้างบ้าน เพราะความสโลว์ก็จะมีตำหนิแค่ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไม่โฟกัส อันนี้ก็จะมีตำหนิแค่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนข้างหลังเนาะ มันก็จะเป็นรอยดำๆ อ่ะ ข้างบนก็จะเป็น มันก็จะเป็นขัน นี่ก็จะเป็นปล่อยชิ้นละ 15 บาทเนาะ 15 บาท ชิ้นที่สองเป็นหมีพูห์สีชมพู แต่อันนี้ก็จะมีพวงกุญแจนะ อันนี้ก็จะมีรอยๆ นิดเดียว อันนี้จะไม่ค่อยเป็นไร จะมาดูความสโลว์กันเลย ก็ชิ้นนี้ก็ปล่อย 15 บาทเหมือนกันนะ ชิ้นต่อไปไม่ได้ให้ดูอ่ะ มันน่าเกลียดมาก ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอ้ย โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ชิ้นที่สามแล้ว เออ ชิ้นนี้มันมีสองชิ้นแต่อีกชิ้นหนึ่งมีคนซื้อไปแล้วนะ ชิ้นนี้ปล่อยละชิ้นละ 10 บาท นี่นะ ปล่อยชิ้นละ 10 บาทนะ ก็เราจะเป็นคิตตี้นะ ก็จะมีสองอย่าง เฮ้ย โทษ โทษ มีสองชิ้น ก็จะมีพวงกุญแจเหมือนกัน ชิ้นนี้เราจะปล่อยชิ้นละ 25 บาทเหมือนกัน ชิ้นที่สองก็ปล่อย 15 บาท เมื่อรับโอนนะ ไม่ให้สั่งเล่นๆ นะ ต้องสั่งจริงๆ มันจะมี SMS กับอะไรไม่รู้อะ ก็จะมีหกชิ้นนะ ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์ Subscribe ติดตามนะ บ๊ายบาย บาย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  ไปเลย